ฮัลโหลทุกคนมีใครขาดชีวิตชีวาบ้างช่วงเนี้ยอาจจะพาทุกคนพาไปที่คาเฟ่ Water Milk Fruit นะคะ เป็นคาเฟ่ Pet Friendly เป็นคาเฟ่หมาค่ะ คาเฟ่นี้นะคะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับบ้านข้างวัดค่ะ อยู่ตรงโครงการลานเสียวนะคะ อยู่ด้านหลังสุดของโครงการเลยค่ะเดินเข้ามาก็จะเจอน้องหมามากมายเลยค่ะสำหรับวิธีการเข้ามานะคะ เราเข้ามาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าเพื่อรักษาสุขอนามัยให้น้องหมานะคะ แล้วเราก็เข้าไปสั่งเมนูน้ำค่ะ เมนูน้ำจะอยู่ที่ประมาณแก้วละ 80 บาท ซึ่งถ้าเราไม่อยากทานน้ำเราก็จะเสียค่าเข้าชมน้องหมาเนี่ยอยู่ที่ 80 บาท แต่ถ้าเราสั่งน้ำเนี่ยเราก็จะไม่ต้องเสียค่าเข้าชมนะคะ สามารถเล่นได้อุ้มน้องหมาได้ตามอัธยาศัยอยู่นานแค่ไหนก็ได้เลยค่ะ น้องเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบ friendly สามารถเล่นได้ทุกตัว แต่ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ว่าเจ้าของที่นี่เนี่ยใจดีมากค่ะ เพราะน้องหมาทุกตัวเนี่ยเป็นน้องหมาที่ได้รับการรับเลี้ยงจากเจ้าของเดิมที่เลี้ยงไม่ไหว ว่าทุกตัวเนี่ยไม่ได้ถูกซื้อมาจากฟาร์มนะคะ ทุกท่านสามารถไปอุดหนุนได้เลยนะคะ ที่ร้าน Water Milk Fruit Dog and Game ค่ะ